ก็ฮัลโหลกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม BOT ในเกมที่ไม่ใช่ เอ็น ดี ที Tank Battle ก็วันนี้เราอยู่กับรถถัง Merkava Mark สามสิบแปด นะของอิสราเอลก็ โอเคก็มาดูอาวุธมันก่อนเลยแล้วกัน ก็อาวุธเนี่ยจะมีปืนใหญ่มาให้หนึ่งกระบอก หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะ แล้วก็จะมีเป็นปืนกล อ่า เอ็ม สอง เอช บี มาให้นะ เป็นแบบร่วมแกน แล้วก็ เอฟ เอ็น Max หกสิบขีดสี่สิบ ปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร แล้วก็ เอฟ เอ็น Max หกสิบขีดสี่สิบ เหมือนเดิมครับ เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร แล้วก็มีลูกระเบิดโซแทมนะถ้าผมอ่านไม่ผิด มาให้นะ หกสิบ มิลลิเมตร โอเคก็ ไปดูสิ่งที่ผมรู้สึกไม่ค่อยชอบมันกันหน่อยดีกว่าแล้วกัน อ่าผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยถูกใจปืนกลนะ เพราะว่าปืนกลเนี่ย ปืนกล เอ็ม สอง เอช บี เนี่ย ต่อต้านอากาศยานได้ค่อนข้างดีครับ แต่ว่า มันเอาไปร่วมแกนนะ คือมันแพนได้ไม่สูงครับ พอมันเอาไปร่วมแกนเนี่ย แล้วทีนี้พอมันแพนได้ไม่สูง เวลามีเครื่องบินอยู่บนหัวที่สูงเกินไป มันจะยิงไม่ได้นะ แล้วมันร่วมแกนเนี่ย เจ็ดจุดหกสอง กับ สิบสองจุดเจ็ดสอง กระบอกเนี่ยนะ มันเหลือ เจ็ดจุดหกสอง กระบอกเดียวที่แพนได้สูงกว่าเพื่อนนะ ทำให้ถ้ามีเฮลิคอปเตอร์ที่บินสูงเกินไปเราจะสกัดเขาได้ไม่ค่อยดีนะ แต่ก็ยังดีมีเครื่องระเบิดมาให้นะ ทำให้มันก็พอทดแทนกันได้บ้างนะ ก็ประมาณนี้สิ่งที่ผมไม่ชอบสำหรับปืนกลนะ และที่ผมสังเกตดูยังไม่ได้ ผมยังไม่เคยเอาไปเล่นโหมดออนไลน์จริงๆนะ ก็ จะมาเล่นวันนี้เลย อ่าแล้วก็ต่อมามาดูเรื่องพวก stat กันดีกว่า ความทนทาน สี่หมื่นหกพัน ในระดับ เอ็ม เค หนึ่ง ก็โอเคครับ อ่าแล้วก็ความเร็วก็ใช้ได้นะ หกสิบเอ็ด ก็ถือว่าใช้ได้ ไม่ได้เร็วมาก ถอยหลังก็ สามสิบจุดเก้า ก็ครึ่งหนึ่งของความเร็วเดินหน้าก็ปกติครับ ตรงนั้นก็ ธรรมดานะสำหรับรถถัง เอ็ม บี ที นะ ก็ stat ก็ใช้ได้ดีเลย แล้วก็อ่าต่อไปจะเป็นเรื่องเกราะก็ คันนี้หน้าหนาครับ ผมชอบอยู่หน้าหนา แต่ว่า อ่าชิ้นส่วนมีถังเชื้อเพลิงด้านหน้า ผมก็ไม่เคยโดนยิงถังเชื้อเพลิงด้วยคันนี้นะ ไม่ค่อยเอาไปเล่นจริงเท่าไหร่ ก็ไม่รู้ว่า จะโดนยิงถังเชื้อเพลิงไหม แต่เกราะค่อนข้างหนาเลย อัตราจรอาจจะเจาะจากแถวๆนี้ได้นะ อาจจะโดนยิงโดนเครื่องยนต์ได้นะอัตราจรแล้วก็รางกระสุนข้างหลัง อ่าแล้วก็คันนี้ส่วนใหญ่ที่ผมเคยเจอมันมา tier สี่นะ แล้วก็เจอคนเอามาเล่นใน tier สี่นะ อ่าหลักๆคือมันจุดอ่อนน่าจะอยู่แถวๆด้านข้างนะ ด้านข้างมันยิงเข้าค่อนข้างง่าย อ่าก็ประมาณนี้นะ กับตรงตูดก็ยิงเข้าง่ายนะ ก็ ไปดู gameplay จริงกันเลยดีกว่า โอเคก็มาอยู่กันในโหมดออนไลน์แล้วนะ ก็ รอบนี้ผมไม่เล่นโหมด bot แล้วนะ ผมมาโหมดออนไลน์เลยเพราะว่า อ่าเวลาว่างของผมเนี่ยลดลงนะ แล้วก็เวลาในการทำคลิปน้อยลงนะ เพราะว่า ฉะนั้น ผมก็จะลดเวลาในการทำคลิปลงนะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ผมมองว่ามันคงไม่มีประโยชน์ในคลิปเนี่ยอย่างการไปเล่นโหมด bot เนี่ยผมก็ลดได้ผมลดไปแล้วนะ เพราะว่า ผมก็อาจจะไม่มาเล่นโหมด bot อีกเลยนะ เพราะว่าอ่าช่วงนี้ผมเวลาว่างลดน้อยลง เวลาทำคลิปผมก็น้อยลงนะ เพราะฉะนั้น ผมจะไม่เล่นโหมดออนไลน์เลย ผมก็ยังคิดอยู่นะว่าจะเล่นโหมดออนไลน์ให้ดูในกี่ตาดี ก็ถ้าเวลาผมพอนะผมก็อาจจะเล่นสองตา หรือไม่ถ้าไม่พอก็อาจจะเล่นตาเดียวนะ ก็ผมไม่รู้ผมจะมีเวลากลับมาว่างทำคลิปเยอะอีกทีตอนไหนนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะจนผมจนกว่าผมจะมีเวลาว่างทำคลิปที่มากพอนะ ก็บางคนอาจจะไม่ชอบนะ แต่บางคนอาจจะชอบก็ได้ ก็ไม่รู้นะ แต่ว่า อ่า ผมอาจจะเล่นโหมดออนไลน์แค่ตาเดียวเลยก็ได้ หรือไม่ก็สองตานะ ผมคงไม่เกินสามตาหรอก ก็จะประมาณนี้นะ ก็แจ้งไว้ให้ทราบนะ แล้วก็จะเป็นทุกคอนเทนต์นะ ไม่ว่าจะเป็น Modern Warship หรือว่า เอ็ม ดับเบิลยู ที นะ ส่วน Arena Breakout ก็ คงจะ มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว มันก็ไม่มีโหมดบอทให้เล่นนะ ก็อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ ก็ขออภัยสำหรับคนที่ไม่ชอบนะ โอเค เราก็มาอยู่ในเกมกันต่อ เอ็ม หกสิบ เอ สาม ครับ โอ้โห มาสิ รถสุ่มปะ ยิงเจาะไปครับ นี่ไง นี่ไง คุณปู่ คุณปู่ ตั้งแต่สงครามเวียดนามมาทำอะไรที่นี่คุณปู่ อ๋อ ไปไหนคุณปู่ คุณปู่ไปไหน คุณปู่ใกล้ตายแล้วนะ เรียบร้อย เรียบร้อย อุ๊ย สโมกก่อนครับ ฝั่งนั้นเริ่มมากันเยอะแล้ว แล้วทำไมยึดจุดไม่ขึ้นนะ ยึดจุดไม่ติด แปลกๆนะ อุ๊ย อุ๊ย โอ้ เครื่องระเบิดนี่เล่นดีนะ ใช่ว่าเล่นไม่ดีนะ สนุกอยู่นะ อุ๊ย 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 ผมเข้าที่กำบังก่อนครับ อุ๊ย อุ๊ย โดนเล่นแล้วไง เออเขาว่ามาร์คสามสิบแปดอีกคันครับ ใจเย็น ใจเย็น ให้หลบก่อน ให้หลบก่อน สโมกด้วย ไม่มีก็จะประความร้อนด้วยไง เมอร์คาว่าครับ รถถังเมอร์คาว่าเหมือนกัน มาร์คสามสิบแปด มาสิ จะดวลเหรอ จะดวลเหรอ คือระเบิดไป นี่ไงเข้าไป ห้าพันห้า เอาอีกไหม ซ้ำอีกครับ เรียบร้อย เจ็บ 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 เอาไหม เอาไหม หืม เอ้ย อุ้ย ไม่เข้าครับ ซ้ำไปอีก นี่ไง นี่ไง เขาไม่เห็นเรานะ ซ้ำ อุ้ย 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 ไม่ตายเหรอ ยังหนังเหนียวนะ หนังเหนียวเหรอ หนังเหนียว ไม่ต้องไปไหน ไม่ต้องไปไหน เหมือนเขาจะไม่ตายนะ อุ้ย เอฟ วี หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scorpion โอเค เอามาเขาว่าเรียกเรียบร้อยครับ มา เอฟ วี หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scorpion ต่อ ซ้ำปืนใหญ่ไป เหมือนขึ้นรูปเราจะไม่โดนนะ เออ ไม่โดน เอฟ วี หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scorpion เป็นรถถัง tier สองว่าแต่ผมเห็นคนเอามาเล่น tier สามค่อนข้างเยอะนะ อืม ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเอามาเล่นเยอะ ไม่เข้าใจว่ามันดีอะไร แต่ว่าเดี๋ยวนะทำไมเพื่อนเราไม่ยึดจุดอะ มันยึดไม่ได้เหรอ ผมจะได้ผมกดพิชิตศึกนะ กดหมดปกติ ทำไมยึดไม่ได้เดี๋ยวผมขอลองไปยึดก่อนนะ เดี๋ยวเพื่อนไม่ยึดจุดอะ เพื่อนเป็นไรทำไมไม่ยึดจุด หรือผมกดโหมดผิด มันก็ไม่น่าผิดนะ ผมกดพิชิตศึกธรรมดาเลย ไหนขอลองดูสิ เออ มันไม่ยึดจุดเหรอ สงสัยเกมบั๊กมั้ง งั้นตอนนี้เราก็เล่นๆไปก่อนเลยแล้วกันนะ ไม่ต้องจริงจังอะไรมากหรอกตอนนี้ เล่นๆธรรมดาไปเลย แล้วไอ้ข้างบนไอ้หลอด หลอดทีมข้างบนมันลดปกติเลยนะ ไม่เข้าใจตอนนี้ งงอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกครับ เล่นๆไปนะตอนนี้ ทำผลงานให้ดีก็พอ เล่นๆไปเรื่อยๆเลย ชิวๆ อุ๊ย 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 ทีหกสิบสอง รถถังเทียร์สอง เอามาทำไม โดนไปสิ โดนเคยลูกเบิดไป โห ควันฟุ้งเลย อุ๊ย อะไรยิงผม เครื่องบินครับ เครื่องบิน เจออะไร สกอร์เปียน ระเบิดซ้ำ มันหลบได้ไหม สกอร์เปียนนี่คล่องตัวดีเนาะ หลบระเบิดได้ง่ายมาก อุ๊ย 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 ผม ผมไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว เฮ้ย ซ้ำระเบิดไปอีก หันหน้าสู้ครับ หันหน้าสู้ โอ้ ไม่รอดนะ อ่า เอาอะไรมาเล่นดี เครื่องบินไหม คิดไม่ออก เอาเครื่องบินไว้ก่อนแล้วกัน ชิวๆครับตานี้ ให้มันจบๆไปแล้วกัน ไหนๆเกมก็บั๊ก มาแล้ว เครื่องบินของเรา โอเค อืม จี สิบหก ผมสุ่มได้มานะ เมืองเขาว่า สาดไปเลยครับ สามลูก เป็นไง เจ็บไหม เจ็บไหม เอ้ย ให้มันได้อย่างงี้สิ ชะลอ กดชะลอไม่ติด เฮ้ย ผม เฮ้ย กดชะลอไม่ติดอีกแล้ว อุ้ย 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 จานใจเย็น จานใจเย็น ดับเพลิงก่อน ไฟไหม้เครื่องบินแล้ว ขีปนาวุธมา ใครไล่ผมอ่ะ เจอละ Mitsubishi เอฟ สอง บี จะเอางี้เหรอเพื่อน มาสิ มาสิ มาเลย ดูว่าใครจะได้ยิง มาแล้ว ยิงไปเลย อุ้ย เขาเจ็บหนัก แต่ว่าผมตายนะ โอเค จบแมตช์ครับ แพ้นะ อันดับเท่าไหร่ สอง ใช่ไหม มันนับรวมทีมศัตรูไหม โอเค
โอเค ก็มาสรุปเกี่ยวกับเจ้า Merkava Mark สามสิบแปดกันดีกว่า ก็โอเค หลักๆเลยข้อ เอ่อ เกี่ยวกับ stat ของมันอะ ผมไม่มีอะไรจะติมันมากนะ ก็คือ โอเคแหละเกี่ยวกับ stat มัน แล้วก็เรื่องอาวุธเนี่ย ก็ขัดใจที่ปืนกลนะ ปืนใหญ่ก็มีกระสุนเข็ม heat แล้วก็ เอช อี ให้ปกตินะ ส่วนปืนกลก็อย่างที่ผมเคยพูดไปเมื่อต้นคลิปแล้วว่ามันร่วมแกนไปสองกระบอกเลย มันสกัดเครื่องบินที่อยู่สูงลำบากนะ แต่ว่าโอกาสได้สกัดเครื่องบินที่อยู่สูงขนาดนั้นมันก็คงไม่มากขนาดนั้นนะ คงจะนานๆทีเจอ แล้วก็เรื่องเกราะด้านหน้าก็ค่อนข้างจะมั่นใจได้นะ แล้วก็อาจจะโดนเจาะจุดอ่อนบางอย่างที่อยู่ข้างหน้าได้นะ เหมือนที่ผมโดน เอฟ วี หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scorpion เจาะ โอเคก็ประมาณนี้นะ ผมจะรีบสรุปนะ ก็หวังว่าทุกคนจะใช้คลิปนี้ในการตัดสินใจเลือกซื้อเจ้า Merkava Mark สามสิบแปด ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ